สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีต้มขาไก่ซุปเปอร์สูตรเด็ดนะครับ กินให้นุ่มอันดับแรกครับ ต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อน สองครับ ตะไคร้กับ ข่านะครับ หั่นปึ๊บแบ่งใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนไอ้ รากผักชีนี้ทุบใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผักชี เดี๋ยวทุบใส่เลยนะครับ นะทุบก่อน <coughs> นี่สักเบือทุบเลยนะครับ รากผักชี ทุบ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  ใส่ลงไป ส่วนพริกเราก็จะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งกันครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้ตำนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ใส่ยางละครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ขาไก่เทลงไปตุ๋นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือไปก่อนนะครับ เกลือเหยาะเข้าไป ใส่เกลือนะครับเราก็จะตุ๋นไปอย่างเงี้ยครับ ใบมะกรูดจะเพิ่งใส่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำเขียวแล้วก็ออกขมนะครับ ส่วนผักชี ผักชีไปเรื่อยหรือว่า นี่ครับ เอาไว้รอก่อนจะยกหม้อลงสักห้านาทีนะครับ ค่อยใส่ลงไป นี่ ครับ แล้วก็ลืมไม่ได้นะครับ มะเขือเทศนี่สำคัญนะครับ รสชาติมันจะกลมกล่อมแล้วก็ทำให้น้ำมีสีแดงน่ากินแล้วรสชาติไม่เผ็ดนะครับ เอามือหยิบเลยแล้วกันนะครับ มือสะอาดนะครับ ใส่ไปเลยครับ ตุ๋นกับขาไก่นะครับ ครับ ระหว่างที่รอตุ๋นครับ เราก็มาตำพริกก่อนนะครับ ตัวนี้เลยทำให้แซ่บเลยครับ เอาไว้ใส่ทีหลังที่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตำไปเลย โอ้ โอ้โอ้กระเด็น โอ้ เสียงดังไป เดี๋ยวลองผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวคนข้างล่างหนวกหูนะครับ อยู่อพาร์ตเมนต์หรูก็งี้แหละ นี่นะครับ ก็ตุ๋นไว้ระหว่างที่ตุ๋นนะครับ นี่ครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะจะเป็นต้มจืด ใส่พอให้ ขาไก่มันมี รสชาติครับ เวลาตุ๋นมันจะเข้าเนื้อขาไก่นะครับ อ่า เหยาะเข้าไป อย่าใส่เยอะนะครับ นิดเดียวพอครับ หอมแล้วครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ควัน นี่ครับ ผักโรยก็มี ผักชี ผักชีฝรั่ง ข่า แล้วก็ตะไคร้มะนาว เอาไว้ใส่ โรยทีหลังแล้วมันจะ มัน มันจะหอมนะครับ เหมือน เหมือนต้มยำนะครับ นี่เนี่ย ตอนนี้สีของมะเขือเทศก็เริ่มออกครับ มันจะสีสวยนะครับ คอยดูตอนเสร็จนะครับ ใส่เครื่องเสร็จแล้วเราก็มาตำต่อนะครับ พอละเอียดนะครับ ใช้เวลาช่วงนี้เนี่ย นี่ตัวที่เด็ดนะครับ ตัวซุปเปอร์เนี่ย จะเป็นเขาเรียกซุปเปอร์ตัวนี้แหละครับเนี่ย ออกมาแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเอาไว้ใส่ทีหลัง ก็ต้มร้อนๆมาแล้วก็จะทำเป็นซุปเปอร์นะครับเนี่ย อย่างนี้ครับ เรามาดูผลงานนะครับ สีออกสวยเลยเลยครับเนี่ย แดง ถ้าอยากให้แดงก็เอา ให้แดงสีสวยเลยนะครับ ใส่ พริกป่นลงไปนิดเดียวครับ สีมันก็จะดูน่ากินนะครับเนี่ย แดงนิดเดียวนะครับ บางคนว่าเอ๊ะทำไม ไม่ใส่น้ำปลา เพราะว่าน้ำปลามันมันเหม็นนะครับ ผมไม่ชอบแบบใส่เกลือมันจะไม่มีกลิ่นเลยครับ ใส่น้ำปลาเนี่ยมันเหม็นบางที เห็นคนก็ต้มเออใส่น้ำปลาแต่ผมไม่ไม่ชอบน้ำปลานะครับ มันเหม็น ยิ่งโอ้โหเป็นเท่าแก่เก่าเขาไม่กินน้ำปลาเลยนะครับ อยากจะเปื่อยแค่ไหนก็ตุ๋นไว้ให้มันนานแค่นั้นเลยครับ อันนี้ก็กะว่าจะตุ๋นประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับเนี่ย จะได้เปื่อยลุ่ยล่อนง่ายครับในการรับประทาน นะครับ จะได้ที่แล้วครับดูครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะ อาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไม ต้องแบ่งเครื่องแกงเครื่องต้มไว้ครึ่งหนึ่งนะผมจะบอกไปเลยนะครับว่า ไอ้ครึ่งหนึ่งอ่ะ เราใส่ไอ้แต่ไอ้ไอ้เครื่องอ่ะพวกข่าตะไคร้อ่ะ พริก ถ้าใส่ไปหมดเลยเนี่ยมันจะมีกลิ่นแล้วมันอาจจะ ที่เราใส่เยอะไปกลิ่นมันก็จะแบบฉุนนะครับ แล้วก็จะทำให้สีของการต้มไม่สวย ผมก็จะใส่ไปแค่เพื่อดับกลิ่นคาวของขาไก่นะครับ ในครึ่งหนึ่งอันเดียวเพราะครึ่งหลังเนี่ยจะใส่ช่วงจะเอา ไอ เอาเอาจะเสร็จน่ะ เอาขาไก่เนี่ยจะยกออกอีกประมาณห้านาทีผมก็จะใส่ลงไปเพื่อที่มันจะหอมนะครับจะหอมพวกเครื่องเครื่องโรยนะครับ อยากจะแนะนำว่ากินต้มพวกนี้นะครับต้มอย่างเงี้ยต้องกินกับพวกปลากระพงทอดน้ำปลานะครับมันจะอร่อยมากๆครับ ปลาอะไรก็ได้ครับที่เอามาทอดนะครับพวก มันจะเข้ากันมากเลยครับแซ่บเลยอ่ะระหว่างรอก็ให้ดูบรรยากาศนะครับบนคอนโดนะครับ <laughs> เออบรรยากาศดีไหมครับ อ่าอีขาวก็จอดอยู่นี่ครับ จอดตากแดดตากฝนสภาพไม่ไหวแล้ว เนี่ยครับพอได้เวลาแล้วผมชิมดูแล้วขาไก่โอ้ ร่อนดีแล้วครับ ต่อไปก็ นี่เลยครับ เครื่อง ใส่ไปเลย เปิดไฟแรงๆเลยครับ <coughs> เปิดไฟแรงๆ เนี่ยแรงๆครับ ใส่ไปเลย นี่มือสะอาดนะครับ ใบมะกรูดใส่ไปเลยครับเนี่ยโรยก่อนจะยกออกครับส่วนพริกเนี่ยไว้ซุปเปอร์ใส่ที่หลังนะครับ มะนาว อืมเอาไว้ใส่ทีหลัง เปิดไฟแรงๆไว้เลยชุดหนึ่งครับ แล้วที่เหลือก็ไว้โรย นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยดูนะครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะตักใส่จานนะครับ ข้าวกับข้าวทำเองนะครับ ตักใส่ ต้องการความหอม อือหือ น่ากินมากหอมมากครับเนี่ย ว่าอยากสีว่าวเลย น้ำหน่อย น้ำหน่อย น้ำหน่อยโอ้โหร้อนๆนี้ นี่ครับ ตักเสร็จแล้ว ส่วนนี่เขาเรียกซุปเปอร์ครับ ตรงนี้เลยครับ เนี่ยซุปเปอร์ <laughs> นี่ครับ มะนาว บีบเข้าไป ชอบเปรี้ยวชอบรสชาติไงก็แล้วแต่เรานะครับ บีบเลยใส่ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ง่ายง่ายครับเนี่ย ต้มซุปเปอร์นะครับ ขั้นเทพครับผม จบการทำกับข้าวในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ